สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยหาแก่นสำคัญสำคัญจากสารานุกรมวิชาชีพครูฉบับเฉลิมพระเกียรติกันนะคะ คือเป็นแหล่งข้อมูลที่แบบรวบรวมเรื่องการศึกษาอาชีพครูไว้เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เยอะจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ความหมายลึกๆ ของคำว่าศึกษาเลยนะ ไปจนถึงพวกกลยุทธ์การสอน จรรยาบรรณหรือแม้แต่ประเด็นใหม่ๆ ที่แบบกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงการศึกษาตอนนี้ครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาความคิดเด็ด ๆ ที่สำคัญออกมา เหมือนเป็นทางลัดให้เข้าใจภาพรวมเรื่องนี้กันไปเลยนะคะ
ดีเลยครับผม
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำว่าศึกษาเนี่ยได้ยินว่ามีที่มาที่น่าสนใจมากๆเลยเหรอคะ
น่าสนใจมากครับ คือคำว่าศึกษาเนี่ยมันมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับคำว่าสิกขาหรือศึกษา ซึ่งรากศัพท์เดิมคือสัก ที่แปลว่าสามารถ พอมารวมกับปัจจัยที่แสดงความปรารถนาเข้าไปอีกเนี่ย มันเลยมีความหมายทำนองว่าความอยากที่จะสามารถ
โห ความอยากที่จะสามารถ
ใช่ครับ หรือความตั้งใจที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองนั่นแหละครับ
โอ้โห ความหมายดีมากเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆ แต่คือการอยากจะเก่งขึ้น อยากจะทำได้ แล้วพอเราเรียนรู้เนี่ยความรู้ที่เราได้มามันมีลักษณะต่างกันไหมคะ
มีครับมีอย่างเทนนัมบาวเนี่ยเขาแบ่งไว้คร่าวๆ 4 แบบนะครับ คือความรู้จากที่เห็นเห็นสัมผัสได้ อันนี้เรียกว่าเชิงประจักษ์ แล้วก็มีความรู้จากการคิดวิเคราะห์ ใช้เหตุผล อันนี้คือเชิงวิเคราะห์ อีกแบบคือรู้จากการสร้างความเข้าใจในภาพรวม หรือแบบปิ๊งแวบขึ้นมาอันนี้เป็นเชิงทฤษฎี และสุดท้ายคือ รู้จักพวกค่านิยม กฎเกณฑ์ต่างๆ ในสังคม อันนี้เรียกว่าเชิงประทัดฐานครับ
อ๋อค่ะ พอพูดถึงการเรียนรู้ก็ต้องนึกถึงทฤษฎีที่อธิบายว่าคนเราเรียนรู้ยังไงใช่ไหมคะ ที่สำคัญสำคัญนี่มีแนวคิดหลักๆ อะไรบ้างคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆ เลยเนี่ยจะมีอยู่ 2 กระแสใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจนะครับ กลุ่มแรกคือพฤติกรรมนิยม หรือ behaviorism ที่มองว่าการเรียนรู้คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราเห็นได้จากภายนอก ผ่านการให้รางวัลหรือว่าการสร้างเงื่อนไข อย่าง Pavlov หรือ Skinner เนี่ยก็เป็นตัวอย่างสำคัญของแนวคิดนี้เลยครับ
อ๋อ คล้ายๆ กับการฝึกให้ทำตามรูปแบบที่เราวางไว้แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือปัญญานิยม หรือพุทธินิยม หรือ cognitive theories เนี่ยจะเน้นไปที่กระบวนการคิดข้างในสมองเรามากกว่า คือมองว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดจากการสร้างความเข้าใจด้วยตัวเอง เกิดการหยั่งรู้หรือ insight ขึ้นมา นักคิดอย่างบรูเนอร์หรือออซูเบลเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ การสอนก็จะเน้นจัดสภาพแวดล้อมให้ผู้เรียนได้คิด ได้สร้างองค์ความรู้เองครับ
อ๋อค่ะ ซึ่งมันก็น่าจะโยงไปถึงแนวคิดเรื่องพหุปัญญาหรือ multiple intelligences ของ Gardner ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าคนเราไม่ได้เก่งแค่ด้านเดียว แต่มีตั้ง 8 ด้านน่ะ
ใช่เลยครับ
ทั้งภาษา ตรรกะ ดนตรี กีฬา การเข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเอง คือเรื่องพวกนี้มันท้าทายการศึกษาแบบเดิมๆ มากเลยนะคะ ที่มักจะเน้นวัดผลกันอยู่ไม่กี่ด้าน
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดเหล่านี้เนี่ยส่งผลโดยตรงเลยนะ กับวิธีจัดการศึกษาและก็ชั้นเรียนของเรา พรบการศึกษา 2542 ก็พูดถึงการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการจัดการชั้นเรียน หรือ classroom management ซึ่งมาซาโนเขาก็ยืนยันนะครับว่ามันส่งผลต่อความสำเร็จของนักเรียนอย่างมากเลยทีเดียว
แล้วเรื่องการประเมินผลล่ะคะ มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ แบบว่าจากที่เคยเน้นสอบอย่างเดียว
ชัดเจนเลยครับ มีแนวโน้มไปสู่การประเมินตามสภาพจริง หรือ authentic assessment มากขึ้นเรื่อยๆ คือเป็นการดูว่าผู้เรียนทำอะไรได้จริง ในสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกับชีวิตจริงอะครับ ไม่ใช่แค่สอบกาข้อสอบอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
อาจจะดูจากแฟ้มสะสมงาน หรือ portfolio หรือพวกโครงงานต่างๆ โดยมีเกณฑ์ที่ชัดเจนอย่าง Rubrics เข้ามาช่วยวัดผลด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือวัดผลจากสิ่งที่เขาทำได้จริงไปเลย ทีนี้มาดูที่ตัวครูบ้างนะคะ วิชาชีพครูในไทยเราเนี่ยถือเป็นวิชาชีพควบคุม อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
ครับ หมายความว่ามันมีกฎหมายรองรับครับ คือพรบสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พศ 2546 แล้วก็มีองค์กรคือคุรุสภา คอยกำกับดูแลเรื่องมาตรฐานวิชาชีพ แล้วก็จรรยาบรรณต่างๆ ก็เพื่อให้ครูมีคุณภาพ แล้วก็ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมนั่นแหละครับ
บทบาทครูเองก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นเป็นผู้นำทางวิชาการ หรือ instructional leadership คือต้องเก่งสอนเก่งเนื้อหามากๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหมือนจะขยับไปสู่การเป็นผู้นำทางการเรียนรู้หรือ learning leader มากขึ้น
ใช่เลยครับ คือไม่ได้เน้นแค่สอนเนื้อหาอย่างเดียวแล้ว แต่เน้นการสร้างบรรยากาศให้เด็กรักการเรียนรู้ ชวนคิด ชวนค้นคว้า เป็นเหมือนคนที่เรียนรู้ไปพร้อมๆ กับผู้เรียนด้วยซ้ำไป ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับหลักพุทธศาสนาอย่างไตรสิกขานะครับ คือศีล สมาธิ ปัญญา ที่เป็นการฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนาขันธ์ห้าของเราด้วย คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือส่วนประกอบของประสบการณ์มนุษย์เรานี่เองครับ
พอพูดถึงภาพใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อย ในสารานุกรมเล่มนี้มีประเด็นระดับโลกที่น่าสนใจกล่าวถึงไว้บ้างไหมคะ
มีครับ มีอย่างเรื่องการศึกษาเพื่อปวงชน หรือ Education for All EFA ที่มีการประชุมสำคัญระดับโลก เป้าหมายก็คือให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาพื้นฐานที่มีคุณภาพ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายในการทำให้สำเร็จจริงทั่วโลกนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันคือเรื่องสถานะบุคคล อย่างในไทยเนี่ย การใช้คำว่าผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แทนคำว่าผู้ลี้ภัยตามที่ระบุในแหล่งข้อมูลนี้ ก็มีผลต่อสถานะภายใต้องค์การ UNHRC และก็โอกาสทางการศึกษาของเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะการศึกษามักถูกมองเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสันติภาพได้เลยทีเดียว
ข้อมูลพวกนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า การศึกษามันเชื่อมโยงกับสังคม แล้วก็นโยบายอย่างแยกไม่ออกจริง
แน่นอนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวคิดเรื่องการจัดการความรู้ หรือ knowledge management KM ในองค์กรการศึกษา และก็มีเทคนิคอย่างการสังเคราะห์งานวิจัย หรือ meta analysis คือการรวบรวมผลวิจัยหลาย ๆ ชิ้นในเรื่องเดียวกัน เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมครับ
ๆ โห ฟังทั้งหมดแล้วการศึกษาเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็เกี่ยวพันกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องปรัชญา จิตวิทยา การจัดการ จริยธรรม แล้วก็บริบททางสังคมด้วย
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญเลย ดูเหมือนจะเป็นความพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ตอบสนองต่อผู้เรียนที่มีความแตกต่างหลากหลายมาก ๆ รวมถึงบทบาทของครูเองที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เราเห็นทั้งแนวคิดตะวันตก แล้วก็ตะวันออก ถูกนำมาปรับใช้ผสมผสานกันในบริบทของการศึกษาไทยนะคะ
ครับผม
ก่อนจะจบกันไปมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ คือหลักไตรสิกขาที่เน้นการฝึกฝนตนเองทั้งศีล สมาธิปัญญาเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้กับการเรียนการสอนในปัจจุบันยังไงได้บ้างคะ เพื่อให้ผู้เรียนไม่ใช่แค่รู้ แต่มีปัญญาแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจริง ๆ อันนี้มาเก็บไปคิดต่อกันนะคะ